สวัสดีครับ วันนี้ก็ มี บอลชิง FA คัพนะครับเชลซีลิเวอร์พูลนะครับผม เตะกัน 4 ทุ่ม 45 นะครับ เวลาตามบ้านเราคืนนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นคู่ที่น่าจับตาดูเหมือนกันนะครับ มาดูวิเคราะห์กันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเชลซีลิเวอร์พูลนะครับ ก็ line up นะครับ line up ก็จะ เชลซีก็จะมาใน 3-4-2-1 นะครับ ส่วนลิเวอร์พูลก็จะ 4-3-3 นะครับ 4-2-3 3-4-2-1 ของเชลซีนะครับ มีใครบ้างก็มีเมนดี้ มีอลอนโซนะครับโรดิเกอร์ ซิวา เอพิเกตา เจมนะครับลอตโตชีก โจจินโย พูลิสิต เมาส์ แล้วก็ลูกากูนะครับ ที่คาดว่าจะได้ลง ส่วนฝั่งลิเวอร์พูล ก็คิดว่าซาร่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับ ผู้รักษาประตูก็เป็นอาริซอนนะครับ โรเบอร์สันได้พักไปแล้วนะครับ เกมที่แล้ว ฟานไดนะครับ มาติป อาโนน เกตา เฮนเดอร์สัน เทโก้นะครับ แล้วก็ดีแอสนะครับ มาเน่ ซาร่านะครับ 3กองหน้า ตอนนี้ เข้าขากันสุดๆนะครับ missing นักเตะที่ว่าคาดว่าจะไม่ได้ลงนะครับ ก็ ชีเวลนะครับ บาดเจ็บนะครับ ก็คอลัมฮัสซันอันดอยนะครับ บาดเจ็บอยู่ โกวาซิตก็ยัง ลุ้นนะครับ นัดที่แล้วเจอลีดก็เจ็บเข่าไปนะครับ ส่วนกองเต้นัดที่แล้วยังไม่ได้ลงนะครับ ก็มาดูว่า จะหายทันไหมนะครับผม ส่วนฝั่งลิเวอร์พูล ก็มีฟาบินโญ่นะครับ ตัวเดียวที่อาการบาดเจ็บอยู่นะครับผม มาดูที่ข่าวของ ทางด้านลิเวอร์พูล เชลซีก่อนนะครับ เมเทโอโควาซิชนะครับ ก็เจ็บเมื่อวันเสาร์นะครับ เจ็บเข่า ในเกมเจอลีดนะครับที่ผ่านมา ส่วน จอร์จินโญ่ก็กลับมาจากการบาดเจ็บนะครับ ในเกมที่ชนะลีด 3-0 นะครับผม ส่วนกองเต้ก็ยัง ไม่มานะครับ ยังไม่มายังพักอยู่นะครับผม ส่วนลูกากูก็ยิงได้นะครับ ทำให้ทูเคิลเนี่ย มีตัวเลือกในกองหน้าเยอะมากนะครับ ก็ต้องเลือกว่าเอาใครดีนะครับ เพราะว่า ลูกากูก็กลับมายิงอีกแล้วนะครับผม ส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ ฟาบินโญ่ก็น่าจะไม่ได้ลงนะครับเอฟเอคัพนัดนี้เจ็บแฮมสตริงนะครับ จากนัดกลางสัปดาห์นะครับผม ส่วน จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ ก็ น่าจะลงแทนนะครับ น่าจะลงแทนฟาบินโญ่นะครับผม ส่วนโมซาร่ากับเทียโก้น่าจะกลับมาเป็น ตัวจริงนะครับใน สัปดาห์นี้นะครับ หลังจากที่นั่งสำรองไปเมื่อ เกมวันอังคารนะครับ2ที่ชนะแอตตันวิลล่า 2-1 นะครับ ส่วนโรเบอร์สันก็พัก นัดเจอแอตตันวิลล่านะครับ น่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงในนัดนี้ จูเกนคอปแล้วก็ต้องเลือกมาติปกับ โคนาเต้นะครับ ที่จะมาลงเล่นกับฟานไดนะครับ ก็ลุ้น ดูนะครับว่าใครจะได้ลงนะครับผม ก็ prediction นะครับทำนายก็เชลซีนะครับ3เกมหลังสุดก็มีชนะลีด 3-1 นะครับ แล้วก่อนหน้านั้นก็เสมอเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็แพ้ เอเวอร์ตันนะครับแพ้เอเวอร์ตัน 1-0 แล้วก็เสมอ เกมหนึ่งนะครับแล้วก็มาชนะ เสมอวูฟนะครับ 2-2 แล้วก็มาชนะ ลีด 3-0 นะครับ แล้วก็โควาซิชก็ มาบาดเจ็บนะครับนัดล่าสุด ส่วนลิเวอร์พูลนี่ก็ได้ไปแล้ว1ถ้วยนะครับลีกครับที่เจอเชลซี ชนะจุดโทษไปนะครับ และลิเวอร์พูลก็ยังไม่แพ้ในบ้านเลยนะครับตั้งแต่เดือน ธันวาที่ผ่านมานะครับผม การเจอกันของคล็อปกับทูเคิลนะครับ มันจะยากสำหรับคล็อปนะครับ ใน 90 นาทีนะครับผม ส่วน ต่อเวลาก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนึงนะครับผมสกอร์ที่คาดว่าจะ ได้นะครับ ของ WhoScored นะครับก็เชลซี 1ลิเวอร์พูล 2นะครับน่าจะเป็นลิเวอร์พูลชนะไปนะครับ ส่วน Man of the Match ก็น่าจะตกเป็นของโมซาร่านะครับแล้วก็ลองมาดูดีแอดแล้วก็รูดิเกอร์นะครับผม เทนกล่องลงมานะครับคนที่ 5 ก็โมกิลฟานไดนะครับผม ฟานได โอเค เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ วันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ